สวัสดีค่ะสาวๆนี่ฟังทางนี้ นี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่อยากจะแนะนำเลยนะคะ ก็คือตัว TSW ของเราเป็นเขาเรียกว่าพฤกษาทิพย์นะคะ ตัวนี้พฤกษาทิพย์คืออะไร เขาคือน้ำตบที่เปี่ยมด้วยประสิทธิภาพ นะคะ เปี่ยมด้วยประสิทธิภาพยังไงล่ะ คือเนี่ยในนี้มันมีส่วนผสมของ ตัวที่ว่าเขาเรียกว่าต้นเลือดมังกรนะคะ ต้นเลือดมังกรนะคะ ตัวนี้หายากมากเลยนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมหลักๆของพฤกษา นานาชนิดเลยเต็มไปหมดเลยในนี้ที่จะกล่าวถึงนี่คือทักแชทมาเถอะจะเล่าให้ฟังว่ามีอะไรบ้างมันเยอะมากนะคะสรรพคุณในนี้แน่นๆเลยในขวดนี้ขวดเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเขาเด่นเรื่องอะไร เขาเด่นเรื่องของรูขุมขนกว้าง ใครที่รูขุมขนกว้างเนี่ยแถวๆเนี้ย รูขุมขนกว้างๆแบบน่าจะเคยผ่านการมีสิวมาเยอะๆ หรือว่าผิวมันนะคะ ผิวมัน แล้วก็อีกอย่างที่สำคัญเลยคือเป็นริ้วรอย ริ้วรอยก่อนวัยอันควรแบบตามร่องเนี่ย อันเนี้ยช่วยได้ด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะเด่นในเรื่องของความชุ่มชื่น แล้วก็สร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนังของเราด้วยนะคะ นี่เลย อุ้ยแน่นมากค่ะ เขาบอกเลยนะคะ ต้องลองใช้ดูนะคะสาวๆ ใครสนใจพี่จิ๊บทักพี่จิ๊บมานะ inbox นะ รายละเอียดถี่ยิบเลย วิดีโออาจไม่ครบหรอกนะคะ นี่เลย แต่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ไปทีละอย่างเนาะ จะค่อยๆมาไปทีละอย่างทีละชิ้นนะคะ แต่ตัวนี้คือแนะนำไว้ก่อนเลยคือตัวพฤกษาทิพย์นะคะ ก็คือเป็นน้ำตบนะคะ ใช้หลัง cleansing แล้ว หลังทำความสะอาดหน้าเราแล้ว เราก็ทา บำรุงตบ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 ใช้เพียงนิดหน่อยเท่านั้นเอง ใช้ไม่เยอะนะคะ อย่าใช้เยอะเลย เพราะว่าสินค้าคุณภาพแน่นๆ ใช้เยอะเกินก็ไม่เกิดประโยชน์ ใช้ให้พอดีกับใบหน้าของเรานะคะ เยอะไปก็ไม่ใช่จะเกิดประโยชน์นะเอาจริงๆ เยอะไปก็ไม่ใช่จะเกิดประโยชน์ เอาให้พอดีเนาะ ทุกสิ่งอย่างพอดีและดีพอนะคะ